สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาทักทายกัน โค้งสุดท้ายครับ งวดวันที่ 1 กุมภา 67 ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ก่อนที่จะไปเบิ่งเลขที่บ่าวหน่องจะมาสรุปให้ บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันของบ่าวหน่องเองครับ ฝันอีกครับ ฟังความฝันบ่าวหน่องไปนำ แล้วก็เบิ่งตัวเลขที่บ่าวหน่องสรุปให้นำว่าเลขมีของไผแน่เนาะครับเนาะ เพื่อเฮาจะได้รับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 1 กุมภา 67 ครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีหลวงปู่สรวง บารมีหลวงปู่หมุน บารมีแม่ฮันนี่ บารมีไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง และก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานที่ที่บ่าวหน่องไป ขอดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลาน ให้บ่าวหน่อง ให้เอฟซีบ่าวหน่องทุกๆคน ที่เข้ามากดติดตาม ที่เข้ามาฟังช่องบ่าวหน่อง ให้ได้รับโชคก้อนใหญ่ ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านกันสู่ผู้สู่คน ซื้อเลขตัวใดไว้ ซื้อลอตเตอรี่ตัวใดไว้ ก็ให้มีรางวัลทุกรางวัล สาธุ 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 ขอให้ทุกคนสมหวังดังปรารถนาทุกประการครับ บ่าวหน่องขึ้นตัวเลขให้เบิ่ง แล้วก็เบิ่งไปนำ แล้วก็ฟังบ่าวหน่องเว้าไปนำนะครับเด้อ แต่ว่าสิมีตัวเลขบ่ สิในความฝัน อันนี้ก็ใส่พิจารณาเอา เพราะว่าบ่าวหน่องมาเว้าสู่ฟังซื่อๆ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าบ่าวหน่องสิแปลเป็นเลขหยังเนาะครับเนาะ มื้อคืนก่อนที่จะ เนี่ย ผมฝันคืนวันที่ 31 ตื่นขึ้นมาเป็นวันที่ 1 ตื่นขึ้นมาเป็นวันที่ 1 บ่าวหน่องฝันนะครับ บ่าวหน่องฝันว่าบ่าวหน่องได้ไปเฮ็ดบุญสังฆทานครับ ได้ไปเฮ็ดบุญสังฆทานใหญ่ อยู่วัดใดวัดหนึ่งนี่ล่ะ แต่ว่าคลับคล้ายคลับคลาวัดเหมือนกับที่วัดในฝันบ่าวหน่องรอบแรกที่บ่าวหน่องฝันน่ะ ที่ว่าฝันเห็นพระธาตุนะครับ บ่าวหน่องก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ วัดนี่แม่นวัดที่ในฝันที่เฮาเคยฝันบ่รอบแรกน่ะ บ่าวหน่องก็คิดเด้ บ่าวหน่องก็เลยว่า เอ้า บ่เป็นหยัง ถ้าเพิ่นอยากมาชัดเจน หรือว่าเพิ่นอยากให้บ่าวหน่องไปบ่ บ่าวหน่องคิดเด้ เพิ่นอยากให้บ่าวหน่องไปหาบ่ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เว้าให้ผู้ใดฟัง มันบอกบ่ได้ดอกครับ มันต้องคนเชื่ออีหลี เขาจั่งสิฟัง แล้วเขาจั่งสิเชื่อนะครับเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ บ่าวหน่องก็จะเว้าเอาแต่ความฝันเจ้าของนี่ล่ะ บัดนี้บ่าวหน่องก็ฝัน โอ้ย คนหลายแฮงครับ คนหลายแฮงในวัดนะ ในวัดนะคนหลายแฮง แล้วก็บ่าวหน่องก็ได้ไปเฮ็ดบุญสังฆทานใหญ่อยู่วัดครับผม บ่าวหน่องก็เลยว่า โอ้ บ่าวหน่องงวดนี้เว้าในฝันดอก หรือว่าบ่าวหน่องคิดหลายบ่ แล้วก็เก็บไปฝันบ่ อันนี้มันก็บ่แม่นเด้ คันฝันบ่าวหน่องก็จะฝันเลยเด้ แต่คันบ่ฝัน เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฝัน ถ้าจิตบ่าวหน่องมันบ่นิ่ง แต่ว่ามื้อคืนน่ะ ค่อนข้างจะนิ่งอยู่ จิตค่อนข้างจะนิ่ง ค่อนข้างจะสงบอยู่ เพราะว่าปกติน่ะ ถ้าบ่าวหน่องบ่ฝันเลยนี่ จิตเฮามันสิบ่อยู่กับเนื้อกับตัว หมายถึงว่ามันสิเลื่อนลอย แต่ว่ามื้อคืนน่ะ จิตบ่าวหน่องค่อนข้างจะนิ่ง บ่าวหน่องก็เลยว่า ก่อนสินอนน่ะ ถ้าอยากจั่งใดก็ซ่าง ขอให้ฝัน ถ้าบ่ฝันก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามื้อคืนก็ฝันอีหลีครับ นี่แหละที่บ่าวหน่องฝัน ฝันว่าบ่าวหน่องได้ไปเฮ็ดบุญสังฆทานใหญ่ อยู่วัดแห่งหนึ่ง เดี๋ยวถ้าบ่าวหน่องมีโอกาส เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปครับ แล้วบ่าวหน่องสิอัดคลิปให้เบิ่ง แล้วบ่าวหน่องก็สิไปเว้าเรื่องราวของโตบ่าวหน่องเอง ที่ทุกคนบ่เคยได้เห็น บ่เคยได้ฟัง แล้วบ่าวหน่องก็บ่ค่อยได้เว้าให้ผู้ใดฟัง คนที่บ่าวหน่องเว้าให้ฟัง ก็มีแต่คนที่สนิทกันอีหลี ต้องเชื่ออีหลี บ่าวหน่องจั่งสิเว้าให้ฟัง ถ้าบ่เชื่อ บ่าวหน่องจะบ่เว้าครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บ่แม่นว่าสิเอาไปเว้าทั่วทีปได้ บ่แม่นสิเอาไปเว้าได้ไปทั่ว มันต้องคนที่เชื่อเฮาอีหลี แล้วก็คนที่เปิดใจรับฟังอีหลี จั่งสิเชื่อ แต่ว่าคนที่จะท้วงบ่าวหน่องบ่อยที่สุดก็คือ พระ แล้วก็ไอ้พวกหมอธรรมน่ะ อันนั้นเพิ่นสิฮู้ อันนั้นเพิ่นสิเห็น เพิ่นสิท้วงบ่าวหน่องอยู่ตลอด ถ้าเพิ่นเห็นบ่าวหน่อง จั่งใดก็คอยติดตามเนาะครับเนาะ งวดนี้วันที่ 1 กุมภา 67 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ตัวเลขบ่าวหน่องก็ลงมาให้เบิ่งแล้ว ก็ฟังบ่าวหน่องเว้าไปนำ นั่นแหละครับ ความฝันของบ่าวหน่อง บ่าวหน่องฝันว่า คืนสุดท้ายก่อนมื้อเลขออก ฝันว่าได้ไปเฮ็ดบุญสังฆทานอยู่วัดครับ บอกวัดก็ได้ บ่าวหน่องไปเฮ็ดบุญสังฆทานอยู่วัดพระธาตุพนมครับ จุดกำเนิด ต้นกำเนิดบ่าวหน่องอยู่วัดพระธาตุพนมครับ จั่งใดก็งวดนี้ เฮาได้มารับโชคไปนำกัน คิดซะว่าบ่าวหน่องเป็นสะพานบุญ เป็นตัวแทนในการมาบอกบุญ มาบอกโชคกันดีกว่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหน่องกำลังจะนั่ง ก่อนจะมานั่งอัดคลิป บ่าวหน่องก็มานั่งคุยกับไอ้ไข่ น้องเหมียว บ่าวหน่องก็บอกว่า ตอนแรกน้องเหมียวบ่ทันมาดอก บ่าวหน่องก็นั่งบอกกับไอ้ไข่ว่าไอ้ไข่อยากได้หยังอีกบ่ ถ้าบ่าวหน่องถูกหวยงวดนี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิซื้อให้ เลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้ก็ขอให้ถูก บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ พอบัดนี้ปุ๊บ น้องเหมียวก็กระโดดขึ้นมา ไปเล่นรถครับ ไปเล่นรถ บ่าวหน่องเชื่อได้ว่า พี่ไข่กับน้องเหมียวนี่ เพิ่นสื่อกันได้ เพิ่นสื่อกันได้ เพราะว่าไอ้ไข่ เฮามองบ่เห็นว่าเพิ่นต้องการอีหยัง ว่าเพิ่นเป็นแบบใด แต่ว่าเพิ่นจะเข้ามาสื่อในสัตว์เลี้ยงที่เฮาเลี้ยง เพิ่นก็ บ่าวหน่องคิดเด้ อันนี้คือบ่าวหน่องคิด เพิ่นก็คงจะสื่อจิตให้น้องเหมียวไปคาบเอารถ แสดงว่าเพิ่นอยากได้รถ เดี๋ยวถ้าถูกหวยงวดนี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะซื้อรถมาถวายเพิ่นอีกครับผม รู้สึกว่าเอารถมาถวายเพิ่นสองคัน ถืกใจแฮง น้องเหมียวก็จะเล่นรถ จะกระโดดขึ้นมาบนหิ้งเลย จะโดดขึ้นมาบนหิ้ง แล้วก็จะไปคาบรถมาเล่น แสดงว่าเพิ่นมัก เพิ่นอยากได้รถอีหลี จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า งวดวันที่ 1 กุมภา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการ บ่าวหน่องก็จะหาโชคไปฝากทุกคนคือเก่าเนาะครับเนาะ งวดนี้เลขสิออกหยังบ่มีผู้ใดฮู้ได้ พู้นละหลัง 4 โมงเฮามาทักทายกันอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ หลังหวยออกเฮามาทักทายกันอีกรอบหนึ่ง เลขสิเข้าหรือบ่เข้า เฮาก็ต้องมาทักทายกันคือเก่า มื้อหลัง 4 โมงแลง เฮามาเฮยกช่องกันเลย รับโชคไปนำกันคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ กำเงินบ่ให้ขาดมือ เฮ็ดหยังให้ประสบความสำเร็จทุกประการ หลวงปู่สวง หลวงปู่หมุน แม่ฮันนี่ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง หนุนนำทุกคน มื้อนี้ก็บ่าวหน่องก็จุดธูป 36 ดอก กลางแจ้ง เพื่อจะเปิดโชคใหญ่ ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ